สวัสดีครับพวกเราในช่องพลายทองคำนะครับช่วงเย็นๆครับเดี๋ยวเราจะไปทำความสะอาด แล้วก็พาพลายทองคำไปกินน้ำไปเข้าที่นะครับวันนี้ เดี๋ยวเราไปดูก่อนครับ นี่ครับ พลายทองคำ กำลังตกมันอยู่นะครับเดี๋ยวนี้เราทำความสะอาดเสร็จเรา
ถ้าเป็นไว้ตรงนี้เป็นทำตาที่นี้เลย
จะ พาเขามากินน้ำนะครับนี่ ได้รองน้ำรองอะไรไว้แล้วครับ อ๋อ
ตกมาถูกสั่ง
เราไปทำความสะอาดก่อนนะครับว่า หลังจากนี้เราค่อยให้เขากินน้ำนะครับ เราต้องพูด เดี๋ยวเราไปทำความสะอาดก่อนครับ ตรงนี้ที่ไหนมาทำเสียงโว้ยอยู่นี่เหรอ นะ นี้ช่วงนี้อากาศร้อนนะครับให้เขาอยู่ร่มครับไม่ได้ให้ยืนตากแดดนะครับ
Iya.
เดี๋ยวเราไปดูตรงนั้นครับเพราะเรายังไม่ได้เก็บแต่เมื่อเช้าครับ เราเก็บ นี่เสร็จแล้วเหลือแต่เก็บขยะครับแล้วเราจะไปให้กินน้ำก่อนครับ ไปดูครับ ยืนที่ท่าพี่เอ้ยว่ามันย้อนจะเบิ่งเนี่ยพ่ออยู่มันมืดที่มันแจ้ง
ทางนั้นมันก็งามคือกันลำได้งามเนาะ
มามามา เราปล่อยให้ พลายทองคำกินน้ำอยู่นะครับ มาดูใกล้ๆครับ การกินน้ำของเขา อันนี้ กินไปหนึ่งกะละมังกับอีกสามถังครับ ที่ขมับครับนี่ครับดู ขมับเริ่มจะยุบแรงแล้วครับเกือบจะปกติแล้วเหลืออีกนิดๆนะครับแต่น้ำมันไม่ค่อยจะมีแล้ว เหลือแต่ตรงที่บิกจูนี่ครับ ยังยังมีไหลอยู่บ้างนะครับเปียก ครับ ว่า ช่วงนี้อากาศร้อนนะครับ ไม่กล้าปล่อยให้อยู่ตากแดดนะครับไม่อยู่ในร่มครับ เพราะว่าน้ำมันไหลก็เยอะ กลัวนะครับกลัวจะขาดน้ำ ร่างกายของช้างตกมันต้องการน้ำนะครับ ดูงาครับ เราใส่มาสองเดือนกว่าเกือบจะสามเดือนแล้วครับดู เป็นรอยคราบดำปิดเลยครับแต่ส่วนข้างในที่อยู่ในยางนะครับ จะขนาดไหนครับ ถึงวันหยุดตกมันแล้วเราจะมาถอดให้ดูครับว่าจะเป็นอย่างไรครับ ภายใน จะดูได้หรือเปล่านะครับ มา เสร็จแล้วครับเราเข้าที่ประจำเขาครับเอ๊ะ นี่คือที่ประจำที่เขาอยู่ ช่วงกลางคืนอยู่ข้างนอกนี่ครับ กลางวันก็เราจะเข้าร่มนะครับ เดี๋ยวเราจะผูกก่อนครับ กับการให้กินน้ำกินท่าตอนช่วงเย็นกับวันนี้กับพลายทองคำก็ เสร็จสิ้นลงไปครับเหลือแต่เรา จะมาเก็บกวาดขยะที่อยู่ภายใน โรงช้างของเรา นี่ครับ เหลือการเก็บกวาดขยะก็จะเสร็จสิ้นภารกิจในช่วงเย็นนะครับ พลายทองคำของเราที่ตกมันยืดเยื้อยาวนานมานะครับ ของขี้ช้างนี่ก็เหมือนท่านผู้ใหญ่บอกว่า เราไปใส่นานะครับแต่ยังไม่ไปไม่ถึงครับเพราะว่ายัง ติดภารกิจการทำที่ตักบาตรบนหลังช้างช่วยพระอาจารย์อยู่นะครับก็เลยยังไม่ว่างที่จะได้เข็น ไปครับต้องรอ อีกไม่นานครับไม่เกินอาทิตย์เราจะจัดการ ตรงนี้ให้เสร็จครับ นะครับ ต่อไปก็ เพราะว่าช้างเราก็ใกล้จะหายหยุดตกมันแล้ว เราก็จะได้ไปแห่งานในการจะไม่มีเวลาทำแล้วนะครับ ดูท่ายืนฟังครับ ช่วงนี้อากาศร้อนมากครับดูหญ้าของเรา ที่อยู่หลังพลายทองคำครับขนาดรดน้ำเช้าเย็นนะครับ ยังเหี่ยวแห้งขนาดนี้แล้วสีไร่อยู่ข้างบนนู่น ตายไปแล้วนะครับ ตายทั้งยืนครับ ปีนี้ช้างของเรา จะขาดแคลนเกี่ยวกับอาหารก็พอสมควรนะครับเพราะว่ารู้สึกว่าแล้งมากๆนะครับปีนี้ ต้องทำใจครับ สับปะรดที่หาซื้อมาจากชัยภูมิก็แห้งแล้งเหมือนกันครับ ดีหน่อยก็สับปะรดมาจากพัทยาแต่ก็แพงครับเพราะระยะทางการ เอามานี่มันไกลครับ ก็จะต้องแพงหน่อยแต่ถ้าไม่มีจริงเราก็ต้องซื้อนะครับเพราะว่า เราจะปล่อยเขาอดไม่ได้นะครับ รัก เปรียบเสมือนคนหนึ่งในสมาชิกคนหนึ่งในครอบครัวนะครับ ดูแลเลี้ยงด้วยใจดูแลด้วยความรัก เรามีแต่สิ่งดีๆ ให้กันมีแต่ความผูกพันซึ่งกันและกันนะครับ นี่ครับ ควานเต้ยของเราครับไปได้ไม้อะไรมาถือไม้เท้าอะไรมาถืออีกครับ
งากระเด็นครับผม
ฮะ
งากระเด็นครับ
ได้งากระเด็นใช่ไหมครับ งากระเด็นควานเต้ย <laughs> คุณจะไปห้อยคอใช่ไหมครับเนี่ยเลี่ยมห้อยคอเลยใช่ไหม
ผมจะเอาไปเขียนแห่ลงเลย <laughs> ว่าลงเป็นคนขับมา
ดูหน้าตาดูหน้าตาเอางากระเด็นไปให้หลงครับคนอื่นก็หาเยอะแยะครับนี่จะไปให้เจ้าหลงใส่ครับ <laughs> อย่าลืมนะครับโปรดติดตามช่องของเราครับช่องพลายทองคำกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง กดติดตามให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กันครับ มีสิ่งใดที่ให้จะให้เราแก้ไขและปรับปรุงก็เสนอแนะ มาได้นะครับยินดี ที่จะแก้ไขและปรับปรุงนะครับก่อนจากกันก็ขอให้ทุกท่านทุกคนจงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวย มีเงินทองใช้ไม่ขาดมือนะครับ สวัสดีครับ